สำหรับในเรื่องเรื่องนี้ถือว่าค่อนข้างที่จะสยองสักเล็กน้อยนะครับดังนั้นก่อนที่จะรับฟังผมขออย่างเดียวว่าให้ตั้งสติให้ดีเพราะมันอาจเกิดขึ้นกับคุณก็ได้ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของผู้หญิงที่ชื่อว่าแก้มเธอมีอายุ ยี่สิบสี่ ปีครับเพิ่งเรียนจบทำงานฝ่ายครีเอทีฟสำหรับในเรื่องนี้มันน่าสนใจตรงไหนนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าคุณแก้มได้ไปดูไลฟ์จากเพื่อนที่สนิทแล้วเรื่องมันก็ได้เกิดขึ้นผมขอเกริ่นเพียงเท่านี้นะครับที่เหลือเราฟังกันแบบเต็มๆได้เลยครับ คุณแก้มได้บอกกับเราว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสองเดือนก่อนครับในตอนนั้นเธอมีเพื่อนสนิทชื่อว่าเติ้ลเติ้ลเป็นเพศชายนะครับเพื่อนที่ชื่อว่าเติ้ลได้ตายไปในห้องนอนของตัวเองสรุปสาเหตุทางการแพทย์บอกไว้ว่า หัวใจวายเฉียบพลันนั่นเองครับคุณแก้มได้บอกกับเราว่าคุณเติ้ลเป็นคนที่อารมณ์ดีชอบเล่าเรื่องผีใน TikTok ไลฟ์สดเป็นประจำนั่นเองและในคืนสุดท้ายแน่นอนครับว่าคุณเติ้ลยังคงไลฟ์สดเหมือนเคยและตายในขณะที่ไลฟ์ครับเรื่องนี้มันเลยน่ากลัวในช่วงเช้ามืดครับเวลาสักประมาณตีสามคุณแก้มได้รับข้อความเสียงจากเติ้ลนั่นเองนะครับซึ่งข้อความนั้นมีเสียงลมหายใจซึ่งในข้อความเสียงนั้นฟังดูแล้วมันค่อนข้างที่จะน่ากลัวเนาะคุณแก้มบอกว่าคุณเติ้ลได้ส่งข้อความมาและพูดว่า ดูด้วยสิอย่าให้ฉันเล่าอยู่คนเดียวตอนนั้นคุณแก้มขนลุกเป็นอย่างมากนะครับเพราะคุณแก้มยังไม่รู้เลยว่าคุณเติ้ลได้จากไปแล้วและมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แต่ไม่นานหลังจากนั้นครับช่วงเวลาสักตีห้าพ่อแม่ของเติ้ลได้โทรมาบอกกับคุณแก้มว่า เติ้ล เสียไปแล้วนะลูกในตอนที่เติ้ลตายตอนนั้นเติ้ลยังเปิดไลฟ์สดอยู่เลย แต่ไม่มีคนดูเลยสักคนเดียวหลังจากที่คุณแก้มได้ยินข่าวว่าเติ้ลตายคุณแก้มเธอแทบจะไม่อยากเชื่อกับสิ่งที่เธอได้ยินจากนั้นคุณแก้มเลยขอรหัสอีเมลเพื่อเข้าใน TikTok ส่วนตัวของคุณเติ้ลครับเพราะคุณแก้มอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่แน่นอนครับว่าคุณเติ้ลได้ไลฟ์สดเรื่องนี้เป็นความจริงนะครับแต่ปกติแล้วเขาจะไลฟ์สดแบบไม่เปิดเผยสาธารณะครับเพราะเขาต้องการที่จะเช็คคลิปของตนเองก่อนออกเผยแพร่เสมอนั่นเองเผื่อว่าบางส่วนเขาอาจจะตัดต่อส่วนไหนเข้าไปเพิ่มเติมหรือใส่เอฟเฟกต์อันนั้นอีกหนึ่งเรื่องครับเรื่องนี้มันเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับความชอบเกี่ยวกับงานอดิเรกดังนั้นเราจะไม่ขอยุ่งสำหรับเรื่องนี้และหลังจากที่คุณแก้มได้รหัสล็อกอินมาจากคนในครอบครัวของคุณเติ้ลแล้วคุณแก้มก็เลยเปิดคลิปคลิปล่าสุดที่คุณเติ้ลกำลังไลฟ์สดอยู่ตกลงมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะจากที่ดูคุณแก้มได้บอกกับเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันปกติทั้งหมดเลยอ่ะมันเหมือนกับไม่มีอะไรแต่ว่ามันมีในจุดจุดหนึ่ง หลังจากที่เติ้ลได้ไลฟ์ไปแล้วประมาณสิบนาที ในตอนนั้นเธอมองไม่พลาดมันเหมือนกับว่ามีเงาของใครบางคนขยับอยู่ที่มุมห้องแต่เติ้ลเพื่อนสนิทของแก้มไม่ได้พูดถึงเงานั้นเลยคุณแก้มก็เลยบอกว่าเติ้ลอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเงานั้นน่ะมันอยู่ห้องเดียวกับเขาแต่ว่าในสายตาของคนดูแน่นอนเขาว่าเรามองเข้าไปด้านในเราเห็นแน่นอนเขาว่าฉากหลังมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และแน่นอนครับว่ามีอีกหนึ่งเรื่องที่คุณแก้มเธอบอกว่าค่อนข้างที่จะสยองครับเนื่องจากเงานั้นมันเดินเข้ามาใกล้ตัวคุณเติ้ลเรื่อยๆ จนในท้ายที่สุดเดินมาถึงตัวคุณเติ้ลครับและกล้องก็เปลี่ยนด้านนั่นเองครับเพราะว่าในตอนแรกกล้องหันหน้าไปทางคุณเติ้ลแต่ในตอนนี้มันหันไปด้านอื่นต้องบอกว่าเป็นอีกมุมหนึ่งจากหน้ากล้องได้เลยครับแต่หลังจากที่เห็นเติ้ลนอนแน่นิ่งบนพื้นไปแล้วและเสียงสุดท้ายก่อนที่คลิปจะตัดมีใครบางคนพูดว่าตอนนี้มีที่ว่างสำหรับอีกคนแล้วนะหลังจากที่คุณแก้มได้ยินลบคลิปนั้นออกจากบัญชีโดยทันทีครับไม่เพียงแค่นั้นแต่ลบบัญชีของเติ้ลออกด้วยเช่นเดียวกันและเรื่องมันนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าหลังจากนั้นสองวันช่วงเวลาตีสามตอนนั้นได้มีวิดีโอส่งมาถึงคุณแก้มครับชื่อหัวข้อว่า Live from แก้มในตอนนั้นคุณแก้มเห็นตัวเองอยู่หน้ากล้องแบบเดียวกับที่เติ้ลทำแน่นอนครับว่าเรื่องนี้คุณแก้มเธอไม่ได้รู้เรื่องเลยแล้วทำไมเธอถึงไปอยู่ในกล้องนั้นได้ล่ะเธอเลยตัดสินใจที่จะไม่ทำแบบเติ้ลนะครับเธอเลยเอามือถือเครื่องนั้นน่ะที่เป็นเครื่องของเติ้ลไปวัดให้พระสวดมนต์ครับแค่นั้นยังไม่พอแต่ตัวของแก้มเองเปลี่ยนมือถือเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนทุกอย่างเท่าที่จะสามารถทำได้ทำเป็นตัวตนใหม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับและพูดกับคลิปสุดท้ายนั้นในคลิปที่เติ้ลตายเนี่ยแหละครับบอกว่า ลาก่อนนะเติ้ลพอได้แล้วล่ะฉันไม่อยากไปด้วยและนี่คือเรื่องทั้งหมดของคุณแก้มครับจนถึงในปัจจุบันคุณแก้มก็ยังมีชีวิตอยู่ไม่มีปัญหานะครับเพราะไม่อย่างนั้นเราคงไม่สามารถมาเล่าเรื่องนี้ให้กับเพื่อนๆได้ฟังได้และเราหวังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบนี้จะไม่เกิดกับใครทั้งสิ้นดูไลฟ์สดทุกครั้งหากคุณเจอเงาอะไรที่มันแปลกๆเราขอแนะนำ ให้คุณรีบปิดโดยทันที